คืนค่ะ พูดปุ๊บลงเลย พูดปุ๊บป้าป๋าปิดไลฟ์เลย เร็ว คนสวยเร็วขอตัว ขอตัวป้าป๋าหนูคืนค่ะ ทำไหม ขึ้นได้ไหมอุ้ย อืม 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 ไม่ต้องดูกล้าบอกไม่ต้องดู นะ เออ นั่งบังไปเลย โอ้โห อืม ชอบคนใส่แว่น กลับไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วครับ ใช่ไหม เจอกันเมื่อเจอกัน ไปละจ้า เจอกันใหม่โอกาสหน้า โอเคไหม ขออนุญาตไปอยู่กับ ลูกสาวก่อน ฝันดีครับ ฝันดีนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาหรือใครที่เข้ามานานแล้วฝันดีนะครับ ขอให้ฝันดีนะครับ ขออนุญาตนะครับขอตัวนะครับ ขอตัวนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ขอตัวนะครับ รักนะครับ ขอตัวนะครับ ไปแล้วนะครับ รักนะครับทำไงก่อนรักครับ รักครับไอ้อ้วนขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ โอ้